ขอบพระคุณค่ะ
โอเคหนึ่งสอง
ถ่ายได้กันเลยต้องปอเนี่ย ถ่ายกับนางเลยไหมเนี่ย ค่อยถ่ายก็ได้นะค่อยถ่าย
โอเคครับผม เงยหน้าตรงๆเลยหน้าตรงๆเงยหน้าตรงโอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสองข้อหนึ่งครับ สองสาม ขอ mini heart ภาพหนึ่งก่อนครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ บ่าวสาวอยู่ที่เดิมนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ เชิญครับ เรียบร้อยครับ ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับสามสองสามอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ สองโอเคครับหนึ่งสองสามครับผม
ขอบคุณหลายๆ
หนึ่งสองสาม ขอ mini heart ภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาตนะครับ ครับผมหนึ่งสองสา
ถ่ายรูปไปแน่ค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสามขอ mini heart ภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะคุณย่าคนสวย ไหนพี่ไม่เห็นสวัสดีคุณยายสักที
เรียบร้อยครับ ไป
ดูลูกคอยก็ไม่ได้ใส่ละ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับสองสาม
ดูกินให้ดูซองก่อน
ก่อนไปครับก่อนเลยครับหนึ่งครับหนึ่งสองขอบคุณคร
ป้าดูซองก่อน พี่โดยัดูกินมา20
บ
บาทเด้อ
ได้ถ่ายหลายคนเลย สาม
เนยเนยยืดกินนะย่ายท้ายหลายได้20
เรียบร้อยครับ
บาทนะ
สอง
เดี๋ยวจะสมุดโอจ้าเหมือนอะไรจ้า
ภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
จ้าเดี๋ยวจะสมุดโอจ้า
เรียบร้อยครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขอ mini heart ภาพหนึ่ง
เอิ้นคุณแม่
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ถ่ายรูปก็จะสาวจะบ้าก็จะสาว
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ โอเคมองกล้องมาหนึ่งสองหนึ่งสองสามโอเคครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ไปเร็วไป
คุณนายคุณนายเชิญ
หนึ่งสองสาม
ไป
หนึ่งสอง
สวยหลังพี่
โอเคสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ขอสองข้างนะครับหนึ่งสอง สายไปอ่ะ หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ตังเอานี่อันนี้ยาย
บิดบิดมือมาเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ยิ้มหมด เดี๋ยวลูกคนยิ้มยิ้มหวานหวาน
โอเค ครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ หนึ่งสองข้างหนึ่งครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวโชว์
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอ mini heart ภาพหนึ่งครับคุณใหญ่ครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามแถมมาแล้วมาครับท้ายหน่อยหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขึ้นไปไปสิให้
เดี๋ยวกลาง
ถ่ายชื่อ
โอเคหนึ่งสอง
นั่งบอกเอาละ
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งเลิฟมาครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับหนึ่งสองสาม mini heart ครับครึ่งตัวครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
บรรยากาศแห่งความสุข บรรยากาศแห่งรอยยิ้ม บรรยากาศแห่งความหวังที่ทุกท่านได้พบนะคะ เกิดจากความรักของและคุณเพชรรุ่งโคตรค่ะปัจจุบันน้องเนยทำงานที่สถานพยาบาลสัตว์เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ คุณวรวุฒิปิ่นสุวรรณหรือน้องวุฒิเป็นบุตรของคุณอารีปิ่นสุวรรณและเจ้าสาวค่ะ เพื่อนหรือผู้ที่ได้ ชื่นชมนะคะทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในค่ำคืนนี้
รู้จักแบบนั้นโอเค น้องเนยน้องเนยไหว้เลยครับน้องเนยไหว้เลยไหว้น้องเนยไหว้ไหว้
ถือได้ว่าเป็นมงคลนะคะสำหรับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในค่ำคืนนี้นะคะ กับมาลัยมงคลที่ ท่านประธานในพิธีได้มอบให้ค่ะ
ไหว้เลยครับไหว้เลย
และเพื่อความเป็นมงคลเกื้อกูลกัน อยู่ครองรักชั่วนิรันดร์อย่างมั่นคง ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็จะได้รับพรอันเป็นมงคลจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่จากเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ เราจะมาดูกันว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวหน้าตาดีได้คุณพ่อกับคุณแม่ขนาดไหนนะคะ
สถานพยาบาลสัตว์ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษในด้านการตอนสุนัขและแมวนะครับ มีฝีมืออย่างยิ่งก็อยากจะเตือนเจ้าบ่าวเล็กๆนะครับว่าเวลาจะนอนกลางค่ำกลางคืนก็ขอให้เก็บรักษาของมีคมเอาไว้ให้ดีนะครับคิดเหมือนผมไหมครับว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่สมควรกันอย่างยิ่งเลยครับเหมาะสมกันอย่างยิ่ง ก็ขอบคุณมากครับ ก็ ในฐานะที่ว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของน้องเนยนะครับแล้วก็ได้ยินได้ฟังจากญาติๆน้องเนยว่าเจ้าบ่าวเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพซึ่งน้องเนยก็พร้อมที่จะมอบชีวิตให้กับเจ้าบ่าวในการดูแลนะครับแล้วก็ อยากจะฝากนิดนึงนะครับว่าการ ชีวิตสมรสของ คู่บ่าวสาวซึ่งจะเป็นสามีภรรยากันต่อไปข้างหน้าเนี่ยถ้าหากว่าลิ้นกับฟันจะเจอกันเมื่อไหร่ขอให้เจ้าบ่าวสำนึกเสมอว่าเป็นลิ้นนะครับ เพราะเรื่องนี้จะไม่สามารถทำตลาดฝันได้เลยครับครับ ขอ จะมีการดื่มไว้ก่อนโอเคครับ ครับก็ขออนุญาตรบกวนทางท่านผู้มีเกียรตินะครับขอรบกวนท่านด้วยการยืนขึ้นแล้วก็ถือแก้วนะครับเพื่อที่จะ ร่วมฤกษ์งามยามดีสำหรับชีวิตคู่สมรสทั้งสองจะได้เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ก็ผมขอเป็นตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติทั้งห้องประชุมแห่งนี้นะครับขอ อวยพรให้กับคู่สมรส ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราชาวกาฬสินธุ์เคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อองค์ดำศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหอเจ้าบ้านเจ้าพ่อสมนิตได้โปรดดลบันดาลคุ้มครองอภิบาลให้ชีวิตครอบครัวของคู่บ่าวสาวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีชีวิตรักที่ยั่งยืนยาวนานตลอดไปครับ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านนี้ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาต ให้ จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่กล่าวขอบคุณก่อนดีคะเป็นรวมไปถึงกล่าวอวยพร ขออนุญาตให้ทางคุณพ่อได้กล่าวให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ
ครับ ผมขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมงานมงคลสมรส ของคู่บ่าวสาวครับผม
ต้องแสดงว่าคุณพ่อพูดไม่เก่งจริงๆค่ะ
ขอขอบคุณจริงๆครับผมที่มาในงานวันนี้ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และเพื่อแทนคำขอบคุณนะคะจากเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็จะมีมาลัยกรให้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่แทนคำขอบคุณค่ะ นั่นก็คือแทนคำขอบคุณนะคะจากทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณทางคุณพ่อและคุณแม่ค่ะขอบพระคุณ ก่อนที่เราจะพูดคุยกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวลำดับต่อไปทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะทำการตัดเค้กนะคะเพื่อความเป็นมงคลในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวตัดเค้กด้านหน้า และเจ้าสาว อบอวลไปด้วยความปลื้มปิติของครอบครัวของทั้งสองค่ะ ก่อนที่ความรู้สึกของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั่นเองนะคะ โดนกระซิบมาว่าอย่าสัมภาษณ์เยอะเจ้าสาวพูดมาก
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ อยากจะบอกเจ้าบ่าวว่าก็ ขอบคุณที่ อดทน แล้วก็ ดูแลมาโดยตลอด ค่ะ
อะไรอีกไหม
ก็อยากให้ดูแลแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เจ้าบ่าวมีอะไรฝากถึงเจ้าสาวไหมคะ ไม่พูดถึงเลยค่ะบอกรักก็ได้นะคะ
ครับก็ขอบคุณ เนยนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันมา7 ปี และก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณมากๆครับผม
จริงๆเราอยากได้ยินคำหนึ่ง จากเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวไม่บอกรักเจ้าสาวหน่อยเหรอคะ
รักแล้วครับบอกกันทุกวันอยู่แล้ว
นี่ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแต่ช็อตหนึ่งที่ตากล้องยังไม่ได้คือ ช็อตที่เป็นช็อตเด็ดทุกๆครั้งจะต้องมีนะคะ จะเป็นเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวก่อนหรือเจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวก่อนดี หรือพร้อมกันเลย เจ้าสาวก่อนเลยเหรอคะ ค่อยๆนะคะเจ้าสาวแก้มเจ้าบ่าวจะช้ำ นับพร้อมกันนะคะ1 2 3ค่ะ ตะกร้องได้ภาพไหมคะ ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เอาใหม่อีกทีค่ะ1 2 3ค่ะ เจ้าบ่าวไม่เสียเปรียบนะคะ เจ้าบ่าวหอมคืนได้ค่ะ1 2 3ค่ะ ฉันอยู่ด้านบนเวทีรู้สึกว่าตาเริ่มร้อนนะคะ ได้ภาพไหมคะซาร่า ได้ไหมคะอ๋อได้อยู่เนาะนึกว่าไม่ได้อ๋อกอดกันบ้าง ไม่เห็นกอดกันเลยไม่โอบเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ๋อโอบกันหน่อยหอมใหม่แล้วก็โอบใหม่ค่ะใครจะหอมดีรอบนี้ เจ้าสาวเอียงแก้มใหญ่เลย
1 2 3โอเค
และถึงเวลาที่เพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวรอคอยค่ะ ขออนุญาตนะคะใครที่โสดอยู่ หมดหรือยังคะหมดหรือยัง น้องปอ ด้านหน้าเวทีเลย ใช่
ชี้หน่อยชี้หน่อย1 2 3
รอบ1 2 1 2 3ค่ะ อ่ะ ตั้งใจให้ดีนะคะคนสอง และสามค่ะ นะคะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ขออนุญาตผู้ที่รับช่อดอกไม้ด้านบนเวทีเลยนะคะ จะรอช็อตนี้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ต่อไปใครที่มีงานมงคลนะคะรบกวนเชิญน้องไปเรื่อยๆนะคะความหวังของน้องอยู่ตรงนั้นมีอะไรจะพูดถึงเจ้าบ่าวและเจ้าสาวไหมคะ
ขอแสดงความดีใจมากๆนะคะ เป็นฝั่งเป็นฝา
เมื่อไหร่อะคะ
หนูก็รออยู่ค่ะ
ดีใจ ค่ะ
ก็ขอให้งานต่อไปเป็นงานของเพื่อนแล้วกันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม ครับผมหนึ่งสองสาม
ที่รู้และเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย ที่รู้วิธียิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมด จะเติมแต่งสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่ดี
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ก็หลากหลายจะผลิมา จากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไป ด้วยใจไม่เคย เหลือเกิน ผู้ใด จึงความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ฉันเห็นความสดใส ทั้งกายไม่เคยมีผู้ใด จึงความรักเธอเมตตา
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้พบเจอกับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปเรียบร้อยแล้วสวยหล่อน่ารักกันมากๆเลยนะคะก็เป็น ที่น่าภูมิใจและก็มีความอบอุ่นของครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยนะคะและในช่วงหลัง
กันเท่านี้ ฉันก็รู้ใจ ของฉันจากนี้ ตลอดไป ไร แต่ฉันก็รู้ใจ หัวใจเราจะลอยบางอา ท่ามกลางหมู่ดาว เหมือนฝันของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเรา ตลอดไป รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นฉันยิ่งใหญ่ใส ได้เธอ เธอเท่านั้นที่ทำให้เจอ เธอสุดที่รักสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคำคำนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ ค่ะนะคะก็ให้ความหมายที่ดีที่มอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ถือว่า ไม่ได้ลงลอยไป ในคืนนี้ โอ้ baby ฉันรักเธอที่มีให้กัน และฉันจะจูบเธอ ฝันไกล ขอให้ลมช่วยพัดพา เธอ Oh baby ฉันจะจูบเธอ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วิน ทีที่ชีวิตมีเธอ พอลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลาหยุดอยู่กับเธอ คนเดียว หยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอ คนเดียว โอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้
นะคะเดี๋ยวจะหมด part ของวงดนตรีนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นช่วงของคาราโอเกะในช่วงอีกสักครู่หนึ่งยังไงก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ได้เลยนะคะสำหรับ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงให้เธอแล้วรักเธอ บวกกับความโรยรา แล้วก็มือเธอดังเข้ามา เข้ามาคือ เธอที่เคยสบหา กันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันที่ ตอนนี้ฉันรักเธอ เสียที ไม่ต้องฝืนตัวเองก็ฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก็เคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักฉัน ไม่ต้องรักท้องฟ้า